สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพท ณปภาพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปหาคุณย่าพร้อมติดแฮชแท็กหาอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่ง ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่สาย strong สำหรับแพท ณปภาตันตระกูลซึ่งหากใครติดตามต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็นผู้หญิงคนเดียวแต่สามารถเผชิญเรื่องราวต่างๆมาได้อย่างมากมายและใช้ชีวิตเลี้ยงลูกชายน้องเรซซิ่งหลังจากที่เลิกรากับอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งและเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้ทางด้านเบนซ์เรซซิ่งโดนศาลสั่งจำคุกสามสิบหกปีแปดเดือนคดีความผิดฐานสนับสนุนสมคบค้ายาเสพติดและฟอกเงินโดยปัจจุบันทางด้านแพท ณปภาก็ทำงานอย่างหนักแทบไม่มีวันพักซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพท ณปภาพาลูกชายน้องเรซซิ่งไปไหว้คุณย่าซึ่งเป็นคุณแม่ของอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากจริงๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือออกมาว่าทางด้านคุณแม่อดีตสามีนั้นไม่ปลื้มทางด้านแพท ณปภาจนทำให้เลิกกันล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเรซซิ่งอายุครบห้าขวบงานนี้ทางด้านแพท ณปภาก็ได้พาตื่นแต่เช้าไปทำบุญใส่บาตรพร้อมได้ระบุข้อความสุขสันต์วันเกิดนะลูกแฮชแท็กขอบคุณที่มาเกิดเป็นลูกแม่แฮชแท็กรักที่สุดต่อมาทางด้านแพท ณปภาก็ได้พาลูกชายน้องเรซซิ่งถ่ายรูปกับคุณตาพร้อมกับโชว์หอมแก้มอีกทั้งยังได้พาไปหาคุณย่าแม่ของอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งด้วยและไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านแพท ณปภาติดแฮชแท็กหาอดีตสามีเบนซ์เรซซิ่งเรียกได้ว่าอบอุ่นไปทั้งหัวใจเลยล่ะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ